สวัสดีครับวันนี้ใกล้จะหน้าร้อนใกล้จะเมษาแล้วใกล้ที่จะแบบโอ้โหหน้าร้อนแล้วพี่หมีก็โอ้ทำไมช่วงนี้นะครับว่าพัดลมมันดังก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กผมตรวจแล้วก็ว่าพัดลมเนี่ยถอดล้างแล้วล่าสุดเนี่ยมันมีอะไรที่เปราะบางหรือมันกรอบไหมเพราะว่าไอ้ตัวนี้ของพี่หมีหักไปนะแล้วทีเนี้ยเราไปซื้อเราก็ซื้อผิดนะโอ้มันก็แบบเซ็งๆนะเราไม่ได้ดูนะแต่จริงๆพี่หมีอยากให้แนะนำว่าตรงใบพัดเนี่ยก็สามารถที่จะกรอบได้เพราะว่าอากาศมันร้อนแล้วก็ไอ้พวกพลาสติกเนี่ยมันจะกรอบแล้วก็แต่เราไปดูเนี่ยมันจะแก๊ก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 อาจจะพัดลมอาจจะพังได้แต่นี่คือแบบไอ้หัวนี้ก็ซื้อมาผิดนะก็มีพี่หมีก็ไปลูกนี้นะครับเราไปเอารูปถ่ายของต้นฉบับเนี่ยถ่ายปุ๊บเนี่ยเราไป search ใน Lazada เนี่ยก็รู้ว่าเอามันมีจริงๆนะครับอันนี้จะเป็นอันยาวนี่ไม่ใช่นะแต่ว่าอันที่ถูกต้องเนี่ยของพี่หมีพัดลมตัวนั้นก็คือมันก็คือตัวที่สั้นกว่านี้นะครับโอเควันนี้ก็มาแนะนำว่าถ้ามีปัญหาเรื่องของพัดลมเสียงดังก็แก๊กเนี่ยให้เช็คตัวนี้ก่อนนะตัวฝาปิดใบพัดแล้วก็ตัวใบพัดนะมันอาจจะพังแล้วก็อีกตัวก็จะมันจะมีพังบ่อยก็คือตัวสายไฟหรือว่าตัวมอเตอร์สายไฟข้างในนะครับก็ใครก็รู้สึกว่าพัดลมช้าหรือพัดลมไม่หมุนเนี่ยก็เช็คสามอย่างนี้ก่อนนะแล้วก็ใครสนใจไอ้ตัวหมุดนี้นะครับซึ่งแนะนำให้ไปซื้อใน Lazada ด้วยกันเพราะว่าร้านตามร้านเนี่ยไม่ค่อยเอามาขายพี่หมีหาหลายที่แล้วไม่มีเลยนะครับแต่ว่าใน Lazada เนี่ยขายดีมากเพราะว่าน่าจะพังบ่อยนะเป็นอะไรที่พังบ่อยแล้วก็ตัวใบพัดสิบหก สิบแปดนิ้วเนี่ยมีทุกขนาดเลยครับโอเควันนี้พี่หมีก็ลาไปก่อนครับเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย